ก็งามครับมื้อนี้
สวยเป็นพิเศษ
ครับผม
นะครับวันนี้
นับจากมื้อนี้ไปเราสิสวยที่สุดนะครับ ตัดโต๊ะ
มีมีชุดนาคีด้วยนะฮะ
จะมีชุดนาคีด้วยนะครับ นาคีเสร็จคือทีมงานดีนะครับ ขอโทษนะ ครับผม อ่าแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อให้เจ้าบ่าวของเราหล่อที่สุดนะครับ
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
รอตลอดรอทุกระยะเวลานะครับ
ครับอีกสักครู่นะฮะไม่นานเรารอเจ้าบ่าวแป๊บหนึ่ง
ครับผม ถ่ายจะเข้าแล้วครับ รออีกสักครู่นะครับ ตอนนี้เป็นหน้าที่ของสื่อมวลชนนะครับ
ครับ
เท่าที่จะมีอุปกรณ์พกติดตัวผู้ใดมีอย่างกระใส่นั่นนะครับในการถ่ายภาพตอนนี้นะครับ
ใช้เลย
ถือว่าเป็นการบันทึกภาพ
เป็นภาพประวัติศาสตร์
นะครับแล้วก็ภาพประวัติศาสตร์นะครับ
เป็นภาพแห่งความทรงจำ
นะครับ และการเฮ็ดเพื่อ
ครับ
ตุ๊กกี้และก็บูบูเป็นตาไนนะครับ หลายครั้งที่ก่อนหน้านี้ก็เคยมาเยี่ยมเพิ่นนะครับ มาเล่นน้ำเพิ่นหลายกิจกรรมที่มาร่วมกันรู้สึกว่าตุ๊กกี้กับบูบูเนี่ยจะมีความเป็นกันเองมากย้ำใดนี่
ครับ เป็นไงครับ
ผมบ่ได้กลับผมผมขับบ่ได้ครับ
ไม่ได้กลับ
เพราะว่าผมขับรถบ่ไหว ได้รับการต้อนรับอย่างดีนะครับครับ
อย่างดีนะฮะ เมื่อคืนผมก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีมากนะฮะต้องคลานขึ้นห้อง
อย่างดีนะครับ นะครับ
เดี๋ยวรออีกสักครู่นะครับเมื่อเช้าผมทราบข้อมูลมาว่า
ครับผม
ครับเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยครับโอ้โห
วันนี้
เป็น เป็นวันพิเศษ
เมื่อวันที่สาม
วันที่สามธันวาที่ผ่านมาเนี่ยทำไมฮะ
ที่ผ่านมานะครับ เป็นวันครบรอบ
ครบรอบ
กี่ปีครับ
สิบสามปีนะฮะ
สิบสามปีเนี่ยครับที่
ก้าวเข้าสู่ปีที่สิบสี่
สิบสามนะครับที่
นะฮะ เป็นไงครับ
เจ้าเพิ่งเป็นประเภทคนไว้นะครับอ่าแป๊บนึงนะครับตื่นเต้นในอีกพอสมัยเราเห็นหลังคาเนี่ยเพื่องานนี่โดยตรงเลยเนี่ย
โอ้
ครับ หลังจากเสร็จงานแต่งแล้ว
ครับ
แล้วก็อาจจะ
แล้วทำไมครับ
เออทีนี้อีกคนแต่งอีกอยู่คนนึงอยู่อาจจะได้ไม่ ปีนี้เป็นปีโชคของเรานะครับ
ครับ
ครับ หลังจากตุกกีแต่งแล้วก็มีอีกคนนึงแต่งอยู่สั่นครับ
มีต่อคิวอีกนะฮะ
ครับ
อ่านะครับขอทางให้เจ้าบ่าวด้วยนะครับเจ้าบ่าวของเรานะครับคุณบูบูมาแล้วนะครับ
โอ้รูปรอแล้วไหลนะครับเลย
คุณกำธรโพน้ำคำนะฮะหรือคุณบูบูนะฮะ
เอาสิไปคุณพ่อ ว่ามันสิไปอีกสนุก
ครับครบแล้วนะฮะจากนี้ไปนะครับ
อ่าถ่ายรูปนะครับซื้อมาเจ้าหรอ
ครับถ่ายรูปก่อนนะฮะแล้วก็จะเอ่อเข้าสู่พิธีการนะครับโดยผู้หลักผู้ใหญ่
โดยอีพออีเมียเรายิ้มตลอดนะครับเรามีความ
เป็นความภาคภูมิใจ
มีความภาคภูมิใจ
ความภาคภูมิใจ
จังหน่อยผนว่าอุ้มหลานได้บานอย่างนะครับ ครับ
ครับ
ภาพ
สื่อมวลชนเก็บภาพนะครับ
นะครับเก็บภาพให้เก็บสักข้าวหนึ่งนะครับ
นะฮะหลังจากนี้ไปก็จะเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าวนะฮะจะได้ทำพิธีนะครับสู่ขอ
ครับ
นะฮะ
โดยคุณพ่อดาวบันดอน
ครับ
ซุปเปอร์สตาร์อีสานของเขา
ซุปตาอีสานจริงๆนะฮะ
ครับผม ระดับประเทศละวะเอานะครับแต่ว่าคนอีสานเรียกว่าเพิ่นเป็นของคนอีสานไปแล้ว ครับ ครับ หลังจากนั้นให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวกราบกราบพ่อแม่นะครับ
กราบพ่อแม่ก่อน นะครับเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ เชิญเลยนะครับกราบ คุณพ่อคุณแม่นะครับ
ครับอ้าวถ่ายรูปเอากราบด้วย
ถ่ายรูปนะครับครับ
อ่าครับ
โอ้ระบบเสียง
ซึ่งซึ่งนะครับครับครับผม
ครับ
ครับผม
ครับ
ฝ่ายหญิงกับฝ่ายชายดิ
ฝ่ายชายครับผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายชายครับทั้งคู่นะฮะเจ้าบ่าวเจ้าสาวกราบผู้หลักผู้ใหญ่
โอกาสกราบญาติผู้ใหญ่ฝ่ายชายนะครับ
ฝ่ายชายนะครับ
โอ้นะครับ
เป็นภาพที่ประทับใจ
ครับผมครับครับ
นะฮะ
ก็แปลกนะครับเพราะว่าตุ๊กกี้เพิ่นเป็นคนกตัญญูที่ภาพแบบที่ปรากฏขึ้น
ใช่
เห็นบ่อยนะครับ
ครับ
เห็นบ่อยเรื่องกราบผู้หลักผู้ใหญ่กราบพ่อกับแม่
ครับผู้หลักผู้ใหญ่ของอำเภอเรานะครับอำเภอวังสามหมอนะฮะ
ครับ ไม่เฉพาะวาระพิเศษแบบวันนี้นะครับทุกๆวาระตุ๊กกี้ก็ทำแบบนี้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ
ครับ ท่านนายอำเภอนะฮะท่านนายกท่านรองนะครับ เอาละครับ
ครับครับ
จากนี้ไปนะฮะ
ต่อไปก็
จะเป็นการสู่ขอ
ครับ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 
นะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายชายนะครับ เชิญครับ
ครับ วันนี้นะครับ ก็มาขอ ลูกสะใภ้ ให้ลูกชายนะครับ มากับ น้องอีทโปงลางนะครับ แล้วก็อเล็ก ห้าร้อย นะครับเออ ก็ ที่ปรึกษานายกชาญเมืองปทุม นะครับ อันนี้ก็ จะขอลูกสะใภ้คนสวย ให้ลูกชาย นะครับ แม่วังสามหมอนี่ ประทับใจ นะครับ เคยมา ทำวง สมจิตบ่อทองที่นี่ แล้วก็เคยมาแต่งเพลง วังสามหมอนะครับระฆังที่วังสามหมอ นะครับ แล้วก็ โชคดีครับ ที่มาได้ลูกสะใภ้ น้องตุ๊กกี้ นะครับคนวังสามหมอเป็นลูกสะใภ้นะครับ โบโบนี่ก็ ลูกชายรูปหล่อ <laughs> นะครับวันนี้ แห่ยาวเหยียดเลยนะครับ ก็ สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้ มาขอลูกสะใภ้นะครับ อุตส่าห์เดินทางมาไกล นะครับ ลูกชายบอกว่ารักมาก เออ ถ้าไม่ได้น้องตุ๊กกี้ไปเป็นเมียนี่ไม่ยอมเลย เออ พ่อก็ยังไงก็ต้องมาให้ได้ขอให้ได้ <laughs> ก็หวังว่าแม่กับพ่อ คงจะอนุญาตนะครับ อนุญาตไหมครับ
อนุญาตไหมครับ อนุญาตนะฮะ
อนุญาตนะครับ พ่อกับแม่พ่ออนุญาตแม่อนุญาตไหมครับ
อนุญาตนะฮะโอ้
โอ เอาจวดจวดเลยครับ
้
เขาถามว่าแล้วแล้วอนุญาตแล้ว
<laughs>
ถึงทองถึงนาฬิกาถึงสร้อยแขนนี่แม่เฮาลูกยาก
เออมื้อนี้ใครแน่
โอ้เป็นยังไงพอครับอีพอสิว่าจังไดเนาะลูกสาวนี่
สาวก็ ขายขาดขายไปนี่ละ
ขายขาด
ขายบ่ขาดมานานแล้ว สามสิบกว่าปีแล้วสาว
โอ้
เออมื้อนี้ขายขาด ขายออกขายออก
ขายการโอนเลยมันครับ
โอนมันไปเลย
โอ้โห
อันพ่อดาวพ่อดาวมาเป็นดองเออดีเออขายขาดพ่อดอง เออยกให้พ่อดองไปเลย
ลูกหลานมันหักกันเนาะพ่อเนาะให้มันสร้างครอบครัวให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยต่อไปให้เขาหักกันบาดที่นี่
อ่า
อ่ะแม่ล่ะครับแม่สิบอกอย่างจักหน่อยเนาะ พ่อบอกกับพ่อดอกครับโอ้มื้อนี้ยุบยาบยุบยาบเนาะเป็นตาสะอ่อนเนาะพี่น้องบ้านเฮาคนวังสามหมอเนาะพ่อ
แม่เป็น อ่าแม่ แม่ตื้นตันใจ
ตัดใจ
ครับ อนุญาตแล้ว อนุญาตแล้วก็เอาไปเลยเถอะเนาะ
ครับ
ลูกชายใจห่อนน้องโบโบว่าบ่ได้ พอ ขอได้แล้วเอาไปมือนี้ละ สินสอดทองมันเตรียมมาเรียบร้อยครับ อืม
ครับเอานะครับจากนี้ไปนะฮะขอให้คุณพ่อคุณแม่นะครับคล้องมาลัยให้กับบ่าวสาว ครับ ทีมงานมาลัยเตรียมเลยนะครับ โอเค อ่าโอเคนะครับ ครับบ่าวสาวหันหน้าไปทางคุณพ่อคุณแม่นะครับ
พวงมาลัยก็งามนะครับ
ครับ
เจ้าสาวก็งามเจ้าบ่าวก็หล่อนะครับ
พวงมาลัย
แม่ใหญ่พิมพ์ก็ผู้งามมื้อนี้
ครับ
นะครับ
พ่อสมัยกับรอ
สมัยเฮาก็หล่อครับ
ครับ
ใส่ทองเหลี่ยมยากยากอยู่นะครับ แม่ใหญ่พิมพ์นี่ได้นวดข้อนี่นี่หลังจากเสร็จงานนี่
ครับผม
อ่า ครับผม
คุณพ่อสมัยนะครับคล้องมาลัย
ตุ๊กกี้เราก็งามเลยเนาะมื้อนี้
ให้เจ้าสาว
ครับ
จากนี้นะครับ ทางเจ้าบ่าวนะฮะก็จะได้ ยกขันหมากมอบขันหมากให้กับ
ครับครับ
ครับ พ่อแม่ฝ่ายเจ้าสาวนะครับ
ครับ ครับผม
เชิญทีมงานเตรียมช่วยนะฮะเพราะว่า
อ่าครับครับแม่นบ่
สินสอดวันนี้เยอะจริงๆ
ครับหลายนะครับ
นะฮะ ครับ ถ่ายรูปสัก
ก็ถ่ายรูปสักก่อนนะครับถ่ายรูปคู่กับอีพออีเมนะครับ อีเมกับเศร้าไฮบักท่านยักสามสี่หมื่นนะ <laughs> เห็นอยู่ดิเราลงเฟซบุ๊กไฮบักท่านใส่ถุง สักกี่ไฮไปใส่ ไฮเปียกนี่ก็จะว่าแมนดอก
ครับ
ถ่ายรูป
โอเคนะฮะ
ครับผม
ครับจากนั้นเราจะ มอบสินสอดนะครับ
ผม
อ๋อจะสวมแหวนก่อนนะครับอ่าเตรียมแหวนนะครับ ภาพนาที บันทึกใจประทับใจของเรานะฮะ
สวมแหวน
การสวมแหวนนะครับ ระหว่างเจ้าบ่าวเจ้าสาว
อ้าวกล้อง
ครับ อ่า ครับ สวมแหวนให้กันครับเจ้าบ่าวนะครับสวมแหวนให้เจ้าสาวนะครับ
เออเอาสวมผมว่าจะเห็นว่าเราซ้อมอยู่
ครับ อ่านะครับอ่านะฮะ
ครับ
ทุกคนเห็นแล้วนะฮะเป็นพยานร่วมกันนะครับ
ปาดโท ปาดนะครับ
สุดยอดนะฮะ
ครับผม
สวยงามมาก ครับ
อ๋อได้ลูก
เอานะครับ <laughs>
โอ้
เจ้าสาวกราบนะครับกราบที่ตักเจ้าบ่าวนะครับ
สาวกราบเจ้าบ่าว
กราบนะฮะ
อ่า
อ่า
นะครับโจ้ไปโจ้ไปโดนๆนะครับ โอกาสเดียวนะครับ ตายหัวไปหลายๆแล้วไปขยายจิตหลังงาน
ช่วยช่วยช่วยเจ้าสาว <laughs> จากนั้นนะครับเจ้าสาว สวมแหวน ให้กับเจ้าบ่าวนะครับ <laughs> อ่า อือ
เออ
อืม โอ้
โอ้ เออ โอ้จอนซ่อนน้ำเพลิน
ครับ ไม่ไม่ไม่ ไม่กราบ เอาไหว้ เอาไหว้
เออ
ไหว้ครับไหว้
ครับ
เจ้าบ่าวไหว้อ่า
อ่า
เออ
เออ
นะครับใส่แหวนให้กัน
ปาดโทษนะครับ
นะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมอบสินสอดแล้วนะครับเราจะมอบสินสอดให้กับทาง เจ้าสาวนะครับ ขออนุญาตทีมงานฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับ
ยกให้เป็นโต๊ะเลย
สินสอดนี่ก็ครบถ้วนทุกประการนะครับท่านเจ้าสาว
ครับครับครับครบถ้วน
อ่านะครับ
โอ้พอหัดขั้นตอนสำคัญนี่ไทยเฮากับบรรยายบ่ถึงนะครับ
ครับ
ตื่นเต้นน้ำเพลินนะครับ
ดูเพลินไปด้วย
ตื่นตื่นเต้นรุ่นเลยเลยเนี่ยยืนจนอ่ะนะครับ
อ่า
ทีมงานเข้มแข็งนะครับซ้อมกัน โอ้อยากอย่างคักเลยนะครับ แน่ นะครับ
เจ้าสาวบอกแม่อาจจะเซนิดหน่อยนะ
คุณแม่อาจสิเซ่เป็นบอกว่าเราเซ่แต่หลายปีแล้ว <laughs> สีเที่ยวมาอย่างแล้วดอกหาแล้วปวดขาปวดแขนพ่อได้บีบให้เล่า
นะครับสินสอดก็ประกอบไปด้วยเงินสดนะฮะมีทอง
ครับ
นะครับ
นี่สุแนวนะครับ
มีทุกอย่าง นะครับ ขอขอพัดลมหน่อยนะฮะ
เออ พัดลมไปบ่ฮอดเจ้าสาว
โอเคดีขึ้นนะครับ
เป็นลมที่พัดผ่านง่ามขาตากล้อง <laughs> หลบๆจักหน่อยเนี่ยมาถ่ายหัวพอเด้อตากล้องอย่าให้พลาดอย่าให้พลาดทุกช็อต
อันนี้นะครับ ครับ
ครับขอทางให้พัดลมแน่นะครับ
ครับเดี๋ยวเตรียมข้าวตอกดอกไม้นะครับเดี๋ยว
ครับครับผมครับครับ
เดี๋ยวหลังจากนี้นะฮะมอบเสร็จเดี๋ยวจะ
พอแล้วสิโปรยดอกไม้
ครับคุณพ่อก็โปรยนะครับดอกไม้ไปที่สินสอดนะครับเพื่อความเป็นมงคลนะฮะ
เออยืนก็ได้เด้อพลอยแม่ขั้นวัฒนัดครับครับเออโอ้นะครับในระหว่างที่โปรยดอกไม้ครับ
ระหว่างโปรย อวยพรให้คู่บ่าวสาวเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับ
ครับ บ่าวสาวพนมมือรับพรสั่นอ่าครับผม
บ่าวสาวพนมมือรับพรด้วยนะฮะ เดี๋ยวได้โปรยอีกรอบนะฮะ
ครับผม
เรามีดอกไม้มีข้าวตอกดอกไม้ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพิธีนะฮะ
ไปด้วยข้าวตอกดอกไม้ในตัวในมือนะครับผม ครับสัญลักษณ์ข้าวเปลือกถั่วนะครับง่านี่หมายถึงความเจริญงอกงามความอุดมสมบูรณ์นะครับเพราะว่าพืชพันธุ์เหล่านี้เมื่อไปโปรยลงที่ใดก็สิ่งงอกงามไพบูลย์อยู่ที่นั่นนะครับจึงได้นำมาเป็นสัญลักษณ์นะครับ
สัญลักษณ์ งา ครับ ครับ บ่าวสาวนะครับ อวยพรให้คู่บ่าวสาวมีความสุขนะฮะ
ครับผมโอ้เป็น
ครับ
คือครับ
ขอเชิญนะครับ
ครับ
ผู้ใหญ่นะฮะเชิญโปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับไปที่สินสอด
ครับ เตรียมตัวกันครับผมครับผู้หลักผู้ใหญ่จากเบิร์กครับ
ครับผู้หลักผู้ใหญ่จากเวิร์กพอยต์นะครับ ครับดาวเกลือจากเวิร์กพอยต์นะครับ
ครับผม ครับ
มีพี่มัมด้วยนะฮะ
ครับ
อวยพรให้คู่บ่าวสาวด้วยนะฮะ
ครับผม
ท่านนายอำเภอนะครับ
ทุกขั้นตอนล้วนแล้วแต่เป็นขั้นตอนที่มีความสำคัญนะครับที่จะก่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลต่อคู่บ่าวสาว
ใช่ครับ ครับ
ตลอดจนครอบครัวรวมทั้งแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานนั้นนะครับวันนี้ครับ
ครับ
สาธุนะครับ
แล้วที่สำคัญก็คือสักขีพยานในวันนี้นะครับที่เราได้มาร่วม
ครับ ครับ
แสดงความยินดีนะครับแล้วก็แสดงความชื่นชม
ครับ
กับเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ครับผม
นะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคุณพ่อคุณแม่ด้วย
ครับครับครับทุกท่านเลยนะครับ
นะฮะ ทุกท่านเลยนะฮะได้โปรยข้าวตอกดอกไม้แล้วก็อวยพรให้คู่บ่าวสาวนะครับ อ่านะครับ ครบถ้วน
ครบถ้วน ทุกท่านเลยนะครับ ถ่ายรูปอีกรอบนึง
ถ่ายรูปอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับผม
จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่พิธี
ครับ ที่บายศรี สู่ขวัญ ไปไปดีเราไหว้ ดีเราไหว้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปจะเป็นการห่อเอาสินสอดได้บ้างเนี่ยนะครับ เอาสินสอดมอบให้พ่อกับแม่นะครับ
ครับ
ตุ้มไว้ดีๆเด้ออีเมียเอ้ย แต่เกาเงินเขาเมื่อเรามันบ่ค่อยออกง่ายปานใดดอก <laughs> โอ้นี่จะเป็นห่อเงินห่อทองของแท้ เออ อาจสิซี
ครับ อ่า
เอาอย่าบ่ายเราเด้ออย่าเอาเก้าอี้ให้เอาโต๊ะให้เรานำ
ระวังนะฮะ
ครับเอาไปลูกให้พ่อกับแม่ให้พ่อกับแม่ครับ
ก็ พ่อกับแม่นะครับ ต้องช่วยกันเลยนะฮะอ่าอีเซครับ แบกขึ้นบ่านะครับ คุณแม่แบก คุณแม่ลุกขึ้นยืนได้นะครับ โอ้ยช่วยด้วย โอ้ย ไหวไหมฮะ สุดยอด อ่านะฮะ เดี๋ยวคุณแม่เอาไปขึ้นเรือนก่อนนะครับ
เอาหลีกทางเราแน่
ครับแม่นะครับหลีกทางคุณแม่หน่อยนะครับเชิญครับคุณแม่ เอานั่งหน่อยอ่า
สับอุ้มคนสองคนคนนั้น
ครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเข้าสู่พิธีการสู่ขวัญนะฮะ เดี๋ยวคู่บ่าวสาวนะครับ จะเข้ามาสู่ประลัมพิธีตรงนี้ขอทางนิดนึงนะฮะ ครับ
เปลี่ยนชุดนะครับ ซึ่งอยู่ข้างหน้า